ตอนนี้นะคะ เกิดเหตุรถชนประสานงานกันค่ะ
มีสตินะคะ เพราะว่าการที่คุณเป็นอย่างนี้ต่อไปเนี่ย คุณจะเป็นบ้าจริงนะคะ
มึงยิงกูทำไมมันทีมเดียวกัน สวัสดีค่ะทุกคน วันนี้นะคะมาในคอนเซปต์ไม่ได้มาคนเดียวค่ะ มีเพื่อนมาด้วย แต่เพื่อนยังไม่มาจ้ะทุกคน ก็เลยเนี่ยเดินเล่นชิลๆนะคะ วันนี้พลอยมาอยู่ที่ MRT พระรามเก้า ที่เนี่ยเขามีเมโทรมอลล์นะคะ คือที่พลอยจะไปเนี่ยมันออกทางออก สาม หรือว่าจะไปออกทางเซ็นทรัลพระรามเก้าก็ได้นะคะ นี่ก็คือทางเชื่อมระหว่างทางออก สาม กับที่จะไปเซ็นทรัลนะคะ ก็สามารถเขาเรียกว่าเดินชิลได้เลย ใครที่ยังไม่กินข้าวก็มากินข้าวนี้ก็ได้ เอาเป็นว่าเนี่ยเดี๋ยวจะหาร้านกาแฟอะไรนั่งรอเพื่อนก่อนเนาะแล้วค่อยไปเจอเพื่อนกัน You are my universe เธอคือจักรวาลของฉัน เอาไปนี้ละกัน อันนี้คือเมนูใหม่เหรอคะ อ๋อ งั้นเอา Milky Way ค่ะ หวานปกติค่ะ เป็นนั่งจุบจีบรอเพื่อนก่อน ได้แล้วจ้าทุกคน เมื่อกี้ก็คือเพื่อนๆได้ส่งข่าวมาแล้วว่า อ๋อ ถึงแล้วจ้าเดี๋ยวจะขอดูดน้ำนะคะ ปล่อยใจก่อน เพราะว่าวันนี้เราจะเกิดการแข่งขันกันเกิดขึ้น ขอเติมพลังก่อน อืม พร้อมแล้วค่ะ เดี๋ยวเราไปเจอกันที่นั่นเลยละกัน และนี่นะคะก็คือ Easy Kart ค่ะ เป็นสถานที่เล่นโกคาร์ทแบบในร่ม ใครนะคะที่อยากมาเล่นโกคาร์ทแต่ไม่อยากแบบตากแดด แนะนำเลยให้มาที่นี่นะคะ อยู่ที่ RCA Plaza นะ ตรงนี้ และนี่นะคะก็คือแก๊งเพื่อนพลอยชื่อว่าแก๊งหลีดบ้านเด็ดไปหนึ่ง สอง หนึ่ง สอง สาม หนึ่ง สอง หนึ่ง สอง โทษทีที่ไม่ได้นัด อันนี้นะอ่านแนะนำตัวหน่อย ให้ผู้ชมทางบ้านได้รู้จัก
สวัสดีครับ ชื่อโอเว่นนะครับ
สวัสดีครับ ชื่อโจเซฟครับ
ปาพร้อมหรือยัง
พร้อม
เธอพร้อมหรือยังไปค่ะทุกคนมา
พร้อมมาก
วันนี้เพื่อนชื่อโอเว่นกับโจเซฟ เราจะมาชื่อพลอยธรรมดาไม่ได้ วันนี้ขอชื่อพอลล่านะ
จะเสร็จอยู่แล้ว
เธอเธอเสร็จแล้วเหรอ กล้องอยู่ไหนอ๋ออยู่นี่ โอเคนะ โอเคเลย น่ารักเลย ขอบคุณค่ะ เขาบอกให้ถ่ายรูปใหญ่ๆ นี่ก็ไปอยู่สักไกลเลย ดูของเพื่อนดิ เนี่ยของเพื่อนคือเราโอเคเลยอะ ใครเนี่ยใคร ไปแล้วค่ะทุกคน อ้าวรอฉันด้วย เธอจะแซงฉันเหรอ มาแล้วมาแล้ว อุ้ย อุ้ย เพื่อนไม่รอเราเลยทุกคน ทำไมก่อน ตอนนี้นะคะเกิดเหตุรถชนประสานงานกันค่ะ ไปแล้วหนึ่ง ตอนนี้นะคะเรากำลังเร่งทำความเร็วเพื่อที่จะแซงคันหน้าให้ได้ จะแซงกัน เราแซงแล้วทุกคน ไม่ได้ทาง จะหมดรอบหรือยัง เหนื่อย บ๊ายบายค่ะ ทุกคนค่ะเหนื่อยมากสุดยอดไหม สุดยอด และแล้วค่ะผลก็มาถึงผู้ชนะได้แก่ สวมมงให้ฉันสิพลอยไพลินค่ะพลอยไพลินเป็นผู้ชนะนี่ทุกคนเขาอ่ะจะแจกใบแบบนี้มาให้แล้วคือใบอันเนี้ยเขาจะเขียนว่าเราอ่ะใช้เวลาไปเท่าไหร่เนาะ
ใช่ต่อรอบด้วย
ซึ่งผลก็คือว่าพลอยอ่ะใช้เวลาไปทั้งหมด สี่สิบสามจุดเก้าเก้าศูนย์ วิอ่ะสำหรับใครที่สนใจนะคะอยากมาขับให้หน้าสั่นเหมือนพวกเราก็มาได้เปิดตั้งแต่บ่ายโมงเนาะปิดสามทุ่มลง MRT พระรามเก้านะคะประตูสองประตูสามก็ได้ได้หมดเลยแล้วก็ต่อรถมาที่ RCA Plaza เนาะคือตอนนี้เนี่ยเขามีโปรโมชั่นด้วยเธอคือจริงๆอ่ะจะราคาหกร้อยบาทแต่ถ้าเกิดมาตอนนี้เนี่ยเหลือสามร้อยเก้าสิบเก้ามันเหมือนจะได้เวลาทั้งหมดแปดนาทีเนาะคือ
นานอยู่นะ
นานอยู่ฉันรู้ว่าฉันขับจนแบบเป็นตะคริวที่ขาฉันเดินออกมาเป็นอย่างเงี้ย อยู่อย่างเงี้ยเอาเป็นว่าอย่างหนึ่งที่อยากจะเตือนก็คือรักษาความปลอดภัยด้วยค่ะ ไม่งั้นเมื่อกี้เกิดเหตุการณ์อะไรขึ้นคะเล่าสิ
คือผมพยายามจะแซง
เลี้ยวเลี้ยวอยู่เลี้ยวอยู่นี่อยากแซง
บูมเลยอ่ะ
หักชนไงหักชน
ชนค่ะและนี่งงมากนี่คือขับรถมาแล้วแล้วคือเจ้าหน้าที่ลงมาบูบนี่งงมากแล้วนี่ก็มองโกโปรข้างหลังเกิดอะไรขึ้นคะอ๋อรถชนยังไม่จบเพียงแค่นี้ค่ะเราไปเจอกันสถานที่ต่อไปเลย ถึงแล้วค่ะที่ที่สองนะคะ หลังจากที่เราเนี่ยไปขับโกคาร์ทกันมา คือชนะแล้วไงแต่ยังไม่หนำใจนะคะเรามันโหยหาความชนะ เราก็เลยต้องมาที่ที่สอง ตรงนี้เนี่ยอยู่ตรง Mansion7 นะ ขึ้น MRT มาเนี่ยลงสถานีห้วยขวางนะคะ ประตูหนึ่งแล้วก็เดินต่อมานิดนึงนะคะ ถึงเลย แล้วตอนนี้นะคะเราก็อยู่ที่ร้านยกพวกยิงเลเซอร์ อันนี้คือไม่ใช่ชื่อธีมนะนี่คือชื่อร้าน แต่ว่าการมายิงเลเซอร์ของเรามันจะมากันสามคนมันก็ไม่สนุกถูกไหม
ใช
เพราะว่าวันนี้ฉันเหมาเลยฉันเหมารอบมาให้พวกเธอ
่
วันนี้ฉันก็เลยชวนเพื่อนมาอีกสามคนค่ะตึงๆเปิดตัวเพื่อนน้องพลอยค่ะ
ว้าว
ดูเขาไม่อยากเป็นเพื่อนพลอยเลย เออจริงอ่ะเดี๋ยวแนะนำตัวกันก่อนละกันอ่ะคุณชื่อ
นัดครับ
นัทค่ะคุณชื่อ
แชมป์ครับสวัสดีครับ
บิ๊กบอสขอถามอย่างหนึ่งอะไรกลุ่มหรือเปล่า
ไม่มีใครบอก
ไม่มีใครบอกกันซีนเก่งอ่ะคุณพร้อมหรือยังคะทุกคนพร้อมหรือยังคะ ไปค่ะเราไปยิงเลเซอร์กันดีกว่า
เดี๋ยวเบื้องต้นผมสอนวิธีเล่นง่ายๆก่อนเลย
ได้ค่ะ
หน้าจอปืนครับผมเป็นอย่างนี้เลือดเราสามร้อยกระสุนในแม็กของเรามียี่สิบห้านัดด้านล่างคือ magazine ที่เราเปลี่ยนได้เนาะวิธียิงยิงหนึ่งครั้งออกหนึ่งครั้งจะเร็วจะช้าอยู่ที่นิ้วเราเลยแบบนี้
อืม
ถ้าเร็วมาก พอหมดปั๊บจะมีเสียงแบบนี้ครับ ให้กดปุ่ม reload ด้านนี้แล้วก็รอมา
อ๋อ
reload เนาะ
อ๋อ
อ่าเรียบร้อยต่อมาถ้าสมมติมันมียี่สิบห้าเนาะเรายิงไปสองนัด เรากดเปลี่ยนยี่สิบสามนี่คือทิ้งเลยนะครับ
อ๋อ
ต่อมาครับผมสีน้ำเงินเนาะเวลายิงยิงที่ไฟอย่างเดียวไฟเนี่ยเราจะใส่ที่บนหัวอย่างเดียวยิงแขนขาตัวไม่นับยิงเข้าหัวอย่างเดียวเท่านั้นอ่ะยิงโดนไฟจะกระพริบ
อ๋อ
แบบนี้ อันนี้คือยิงโดน
อ๋อ
ถ้าเรายิงโดนให้เราซ้ำไปเรื่อยๆจนกว่าเขาจะตายไป
โทษนะคะเหมือนเห็นอนาคตตัวเองเลยค่ะ
เยอะ สำหรับคนที่ยังไม่ตายนะครับไฟจะค้างแบบนี้เห็นไหมไฟมันจะค้างไว้คนที่ตายแล้วไฟจะพริบแบบนี้ไม่ต้องไปซ้ำเขานะฮะสมมติเราแบ่งเป็นสองทีมเนาะน้ำเงินทีมหนึ่งแดงทีมหนึ่งทีมไหนหมดก่อนก็คือแพ้คนที่ตายก็คือเดินออกมาข้างนอกเลย
อ๋อ อือหือ อืม อ่ะอย่างเรามากันหกคนอย่างนี้คือเราก็แบ่งเป็นสามสามนะคะ
ครับ ถูกต้องครับ
มันก็ต้องเกิดการแบ่งทีมมันเกิดขึ้น
อ่างั้นเดี๋ยวเราแบ่งเลยดีกว่า
โอเค ยังไง เอางี้เราสามคนเนี้ยเราไปแข่งโกคาร์ทมาแล้วแล้วฉันเป็นผู้ชนะเธอกับฉันน่ะ
อืม
มันก็ต้องฟาดฟันกันแล้วล่ะ
ฉันจะต้องทวงศักดิ์ศรีของฉันคืนมา
ได้ งั้นเธอกับฉันอยู่คนละฝั่ง
ได้
โอเค
มาเลย
อ่ะฉันให้เธอเลือกทีมก่อนเลย
อาจจะเลือกน้องก่อนเลย
ทำไมอ่ะทำไมอ่ะโอเคได้งั้นฉันเลือกคุณแชมป์คุณแชมป์อยู่ทีมฉัน
เฮ้ย
เธอเลือกใคร
เดี๋ยวต้องคุมทีมแล้วต้องเอาน้องบอบอ
โอเคได้มานัดอยู่ทีมฉัน
ทีมไหนคุมคนนั้นชนะชนะแน่นอน
โอเค ก็มาดูว่าหนูจะชนะหรือเปล่าเป็นเป็นกำลังใจให้น้องพลอยด้วยนะคะน้องพลอยเป็นผู้หญิงคนเดียวในนี้น้องพลอยจะสู้เต็มที่
หัวหน้าครับแผนเราจะเป็นไงครับ
แผนของเราก็คือเจอใครยิงให้หมดเลย โดยเฉพาะอีพลอย ฉันจะต้องกู้คืนศักดิ์ศรีของหัวหน้าทีมมาให้ได้ฉันแพ้มันโกคาร์ดวันนี้เราจะต้องชนะ No Plan สามป้ายเฮ้
หนูอะรู้ว่ามันต้องยิงหนูแน่นอน
อ่าหนูไปแอบ
แล้วถ้าหนูโดนยิงอะหนูกรีดนะโอเคมึงห้ามทิ้งกูนะ
กรีดเลยกรีดเลยนัดรับ
ถ้ามึงทิ้งกู
เดี๋ยวเดี๋ยวจะบังให้เอง
君の虜になってしまえばきっと。
เอ้าหลง
เขาไปข้างบนกันอะ
ตามเสียงไป
ตายแล้ว
โจเซฟ reload ยังไง
มีสตินะคะ เพราะว่าการที่คุณเป็นอย่างนี้ต่อไปเนี่ย คุณจะเป็นบ้าจริงนะคะ
แล้ว
reload ยังอ่ะ
ก็ไม่รู้อะเราดูก่อน
มึงยิงกูทำไมมันทีมเดียวกัน
ตายแล้วเป็นต้องเป็นตากล้อง
อยู่ตรงนั้นอยู่ตรงนั้นอยู่ตรงนั้นอยู่ตรงบันไดอยู่ตรงบันไดทุกคนอยู่ตรงบันได ตอนนี้นี่
เราสามารถขึ้นไปได้ไหม เราจะขึ้นไปข้างบนไปยิงจากข้างบน
ตายแล้ว
ไม่ขึ้นแล้ว
เดี๋ยวตายแล้วแล้วน่าจะต้องออกไปข้างนอก เหลืออีกหนึ่งค่ะทุกคน
ไปแล้ว
หัวเหรอ เย้ กูคือศักดิ์ศรีของทีมสีแดง เหนื่อยเหมือนกันนะเนี่ย
ดูสิทุกคนดูแบบสดชื่นมากมีแรงมากเมื่อกี้มันเกิดอะไรขึ้นคะใครตายคนแรกคะยกมือ คุณวันนี้เลยคุณวันนี้เลยเราเราปรึกษากันว่าคุณต้องคุ้มครองพลอยใช่ไหม
วิ่งไงสายลุยไงสายลุยวิ่งไปจะไปฆ่าเขา
นี่ไงตายคนแรกแล้วก็ที่เหลือนะคะก็คือพลอยแล้วก็ตามด้วยพี่แชมป์ใช่ไหมแล้วทีมสีแดงก็คือ
เอ้า ทีมแดงเหลือรอดทุกคนเลยเหรอ
ใช่
โอ้โห เก่งจริงตบมือหน่อยเลยทุกคน
และ คือจริงๆถ้าคนเยอะอ่ะน่าจะแบบแบบหลากหลายเนอะน่าจะมีแบบหน้าที่หลากหลายได้มากกว่านี้เฮ้ยเหนื่อยมากค่ะทุกคนอ่ะสำหรับใครนะคะที่อยากมาเหงื่อออกอยากมาเหนื่อยเหมือนเราเนอะมาที่นี่ได้นะคะคือปักหมุดมาเลยที่ Mansion เซเว่นนะหรือว่าจะมา MRT ก็ได้นะคะสะดวกสบายมากลงสถานีห้วยขวางจากนั้นก็คือออกประตูหนึ่งเนาะเพราะเราทุกคนก็นั่ง MRT มาจากบ้านมาเจอกันที่นี่เนาะที่นี่นะคะเปิดทุกวันตั้งแต่บ่ายสองถึงเที่ยงคืนนะคะก็คือจ่ายราคาเดียวเป็นบุฟเฟ่ก็คือ สี่ร้อยเก้าสิบเก้า บาทได้เล่นทั้งเลเซอร์แล้วก็บอร์ดเกมนะคะจริงๆอ่ะถ้าใครหิวนะคะก็มีบุฟเฟ่ทางด้านนอกด้วยคือที่เดียวครบอยากจะทำอะไรทำเลยที่นี่กลิ้งๆกับเกือกนอนๆกันได้เลยก่อนที่จะเข้ามานะคะมาเล่นเหมือนพวกเราเนี่ยก็ต้องมีผลตรวจ เอ ที เค ก่อนหรือว่าถ้าใครไม่สะดวกก็คือซื้อตรวจด้านหน้าได้เลยอ่ะพวกเราก็ตรวจ เอ ที เค กันเรียบร้อยแล้วนะคะอุปกรณ์ทุกอย่างก็คือพี่เขาก็ฆ่าเชื้อให้แล้วเรียบร้อยนะคะแล้วครั้งหน้านะคะพอจะไปกินไปเที่ยวไปช็อปหรือไปทำอะไรตามแนว MRT นะคะอย่าลืมติดตามอย่าลืมกดไลค์กดแชร์แล้วก็กด subscribe นะคะสำหรับวันนี้สวัสดีพบกันหนึ่งสองสามสวัสดีค่ะ
Round two.
อุ๊ย
หลบทุกคนหลบ เออ อ้าวพี่บอสตาย ตอนนี้เหลือแค่หัวหน้าทีมสีแดงแล้วความรับผิดชอบตกอยู่ที่หัวหน้า กูตายเหรอ ยิงเป็นกล้องวงจรปิดเลย